ต้องตามพานมาร์กมา ช่วยแย่ครับนี่นี่ออกดิออกดิเห็นแล้วเห็นตัวแล้ว นี่
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถุงมาถุงมา จับมึงแล้ววะ
ตะครุบพี่ครับ
โอ้ยตึงเอ้ยแย่ไปแย่ไป
เข้าไปแล้วครับ
อืม แย่ไป
อ่าอยู่อยู่ปากรูออกไปครับ
โอ้เหี้ย แย่ไหมแย่ไหม ฮะ ต้องหาคนแย่เป็นช่วยแย่หน่อย
ไม่รู้ไปรูไหนรูรูล้วงตรงนั้นอย่างเดียวรูนั่นแหละอยู่อยู่ข้างนอกนั่นแหละ
โอ้ย อุ้ยเจอตัวอยู่นี่ โอ้โหบอกอยู่ตรงนู้น หนีบมืออยู่นี่ นี่ มันดีเลยดิ
ไหนครับชมหน่อยครับ อืม
เฮ้ย
ชมหน่อยครับ
นี่
โอ
แหม่โดน้พานมากหลอกบอกอยู่ฝั่งนู้น
กัดมือก็ให้ครับ
ลงไปพอดีตัวเลยอ่ะ ดีไม่เอานิ้วแย่ปลายก้าม โอ้โห ของหลังงามสง่าเหมือนเดิมครับผม เจ๋งครับรูนี้ เดี๋ยวลองแย่ไปอีกทีเผื่อมีสองตัว